สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองในตอนที่สุดมาเจอผมเจอรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้มีรถบ้านสวยๆรถ rare item มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะฮะคุณลูกค้านี่เลยนะฮะเป็นรถบ้านนะฮะลูกค้า turn นะฮะกับตัวนะครับใครที่ได้ดูรีวิวผมนะ Fortuner 2.8 Sigma 4 นะครับปี 15 ที่ไมล์40,000นะครับอันนี้นะครับ turn มาจากคันนี้นะฮะอันนี้ขับรถไปส่งที่ลำปางเลยแล้วก็ขับรถลูกค้ากลับมานะฮะที่ร้านนะครับคันนี้เป็นรถบ้านสวยๆมือเดียวด้วยนะครับนะตัว Fortuner Champ Midnight Shine นะครับปี 2014 3.0 4 Wheel Drive นะครับนะเกียร์ออโต้ขับ 4 นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 170,000นะครับสีเทาสวยๆเลยบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ rare item rare item เลยค่อนข้างหายากใครที่หานะครับอยู่บอกได้เลยว่าพี่อย่าคิดนานนะครับรถสวยๆแบบนี้นานๆจะเข้ามานะตัวนี้คือเดิมๆสภาพยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับนะแล้วก็ยางปี 2025 แล้วนะครับใครที่สนใจนะฮะโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเจ้าตัว Midnight Shine คันนี้นะฮะน่าสนใจไงนะฮะในส่วนตัวราคาค่าตัว 579,000 บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณนะครับหมื่นนิดๆนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะไปเดี๋ยวไปดูเลยตามมาครับผม มาฮะคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะกับเจ้าตัว Fortuner นะครับแชมป์ Midnight Shine 3.0V 4 Wheel Drive นะครับเกียร์ออโต้ปี 2014 นะครับคันนี้เป็นปี 2014 แท้ๆเลยนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับนะสภาพภายนอกโดยรวมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับอันนี้เราขับมาจากนะครับลำปางเลยนะครับไปส่งรถเรานะฮะแล้วก็ขับรถ turn กลับมานะครับนะสวยมากนะครับป้ายทะเบียน ก็สวยนะฮะเดี๋ยวเราต้องโอนย้ายเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง 3.0 นะครับนะ 3.0 นะครับ DVD นะครับ DB D4D VN Turbo Intercooler นะครับนะเป็นตัวเทอร์โบแปรผันแล้วนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นนะครับฮาโลเจนแล้วก็จะมีโปรเจคเตอร์นะฮะกระจังหน้านะครับเอกลักษณ์ของแชมป์นะที่เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้ นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามีในส่วนของที่ฉีกล้างโคมไฟมาให้นะครับโหสภาพสวยมาก สวยมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะฮะ หรือว่าเราจะซื้อใช้เองดีนะครับนะรถสวยแบบนี้ค่อนข้างหายากนะฮะคุณลูกค้าแล้วได้เป็นสีเทาด้วยนะครับนะ Midnight Shine เป็นตัวโฉมสุดท้ายนะฮะโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น All New นะครับนะตัวยาง Goodlife ปี 2025 นะฮะยางใหม่ขอบ 17 นะฮะแบบนี้เลยนะครับ นี่ดิสเบรกคู่หน้านะล้อแม็กแทบไม่มีริ้วรอยตัวรถนะฮะแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สวยเดิมนะกระจกด้านหน้าโหหายากมากนะฮะที่กระจกด้านหน้าจะเป็นกระจกแท้เดิมโรงงานสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้า คันนี้เขาติดม่านมาเรียบร้อยแล้วนะ ติดม่านมาให้เรียบร้อยนะครับ บันไดข้าง นะครับ เบ้าเปิดสีโครเมียม นะครับซีเลอร์ต่างๆนะครับ โอ้สวยนะ ลูกค้าคือได้เป็นรถสวยไปด้วย แล้วก็รถลูกค้าที่ turn กลับมาก็สวยนะครับ อันนี้ติดม่านมาให้นะครับ ภายในสวยๆแบบนี้น็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลย เห็นไหมนะครับ เบาะนะเบาะเดี๋ยวเก็บงานให้นะฮะฝั่งมันก็จะมีแตกรายงานนะรถปี 14 รถใช้งานนะ เจ้าของเก่านะฮะเขาก็รูปร่างเหมือนผมนี่แหละนะครับ อาจจะมีนะตรงนั้นเดี๋ยวเราเก็บงานให้ อันนี้ให้ดูกันแบบสดๆเลยแอร์เย็นแอร์เย็นมากนะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบนะครับ ดูนะฮะแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ แทบไม่มีริ้วรอยแอร์ออโต้ด้วยนะครับ นะแอร์ออโต้ด้วยนี่นะฮะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้5 speed แล้วนะครับ นะเป็นเกียร์ full time นะครับ ภายในค่อนข้างสวย ภายในค่อนข้างสวยเลยแหละ นะครับ ก็ถือว่าใครได้ไปคุ้มจริงๆนะคันนี้ นะบนหลังคานะฮะเขาจอดในที่ร่ม ดูแลดีผมเชื่อเลยคันนี้ลูกค้าดูแลดีมาก นะฮะ เห็นไหม นี่เลยนะครับ สวยๆมีตัวล็อกกันเด็กด้วยนะครับ นี่นะสีเสือต่างๆ คันนี้นะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะไม่เก็บอะไรเลยนะสีภายนอก เพราะว่าสียังสวยนะครับ สียังสวยเดิมเลยนะฮะถ้าเป็นผมซื้อเองนะ ผมจะไม่เก็บภายนอกเลยนะฮะรถปี 2014 แท้ แล้วเบาะเนี่ยนะครับนะปกติถ้าเบาะหนังแท้นะฮะใช้ไปนานๆนะฮะมันจะเป็นแบบนี้แหละ นะหรือว่าใครที่แบบอยากคลาสสิกอยากวินเทจก็ นะเอาไปแบบนี้ได้ หรือว่าใครที่แบบซีเรียสเรื่องเบาะเดี๋ยวเราเก็บให้เดี๋ยวหุ้มให้ใหม่ นะครับ เดี๋ยวหุ้มให้ใหม่นะครับผม นี่เลยนะฮะแคสทรงแคสซีต่างๆนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดใหม่ ไฟท้ายนะครับ หล่อแน่นอนคันนี้นะครับ นะ น่าสนใจว่ะ <laughs> น่าสนใจหรือว่าจะซื้อใช้เองคันนี้ นะครับ ผมชอบอยู่แล้วนะ Fortuner เนี่ยหน้าแชมป์เพราะที่บ้านใช้อยู่คันหนึ่ง นะครับ ดูช่วงลงช่วงล่าง นะฮะส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น4 wheel แบบ full time นะครับนะสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับยังอยู่นะฮะ sealer ต่างๆน็อตเดิร์ต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะครับ แถวที่ 3 ผมบอกได้เลยว่าเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้นะ ดูลักษณะตัวเบาะนะครับ เหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับโคมต่างๆ สวยๆนะฮะนี่เครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะแอร์ราวด้วยนะครับแอร์ราวด้วยนะครับผม โอ้เจ้าของเก่าคือโอเคอะคันนี้ ผมว่าโอเคอะใครได้ไปคุ้มมากนะคุ้มมากเลยนะครับผม สวยมากนะครับนะเลขแคสซุงคัสซีต่างๆนะครับ อยู่ครบนะฮะนี่นะฮะแคสซีนะครับ สวย สวยจริงๆนะครับ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะตำหนินะ ภายในก็จะตำหนิตรงนี้แหละที่เยอะนะฮะที่เยอะตำหนิตรงนี้แหละนะครับนะเพราะว่าเจ้าของเก่านะฮะรูปร่างจะนะครับคล้ายๆผมเลยนะครับนะพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับนะเลขไมล์170,000นะครับ มีกล้องถอยหลังต่างๆ ครบเลย รถไม่จมน้ำแน่นอนนะฮะดูลูกค้านะครับแทบไม่มีสนิมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อย ใครที่สนใจนะฮะโทรหาผมได้เลย 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลย เดี๋ยวมาว้าวห้องเครื่องกันหน่อยโอ้โหห้องเครื่องก็อย่างสวยนะครับน็อตเดิร์ต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะ นี่นะฮะห้องเครื่องนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าลำปางปีที่แล้วน้ำท่วมนะฮะแต่คันนี้นะครับเดิมๆนะฮะเดิมๆเลยไม่มีแช่น้ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะฮะดูนะครับ ไม่มีแม้แต่สนิมนะฮะคานตรงทางหน้าต่างๆสติ๊กเกอร์นะฮะตรงนี้อยู่ครบนะแผ่นเพจนะครับสวยๆนะคันนี้ไม่ได้จมน้ำมาแน่นอนนะฮะเครื่องนะครับแห้งสนิทนะครับนะในส่วนของตัวสายพาน timing เปลี่ยนมาแล้วนะครับเนื่องมันต้องเปลี่ยนนะครับ150,000โลนะครับดู สวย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 ใครสนใจคันนี้นะพี่อย่าคิดนาน อย่าคิดเยอะ โทรมาหาผมได้เลยนะฮะโทรมาหาผมได้เลยคันนี้นะครับ ถ้าไม่มีใครซื้อเดี๋ยวผมไปซื้อใช้เองละนะครับ Fortuner Champ 3.0 V 4 Wheel Drive Auto นะครับ ปี 2014 นะครับ เลขไมล์170,000ค่าตัวอยู่ที่ 579,000 นะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ตัวนี้ต้องแจ้งตรงๆเลยว่ามันจะไม่มีดอกเบี้ยพิเศษแล้วนะครับนะดอกเบี้ยอาจจะสูงหน่อยนะครับนะปกติของรถมือสองนะครับนะปี 14 ก็ดอกเบี้ยจะเริ่มต้นอยู่ประมาณนะฮะ6% 7%ประมาณนี้ นะครับก็ลองดูนะฮะใครที่นะฮะไม่ซีเรียสหรือว่าอยากเข้าใจในส่วนตรงนี้ก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับลืมนะฮะถ้าจะมาดูรถมาทดลองขับนะฮะเข้ามาได้เลยที่เสรีไทย 64 ท้ายซอยนะฮะเปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็น ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ